สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็จะมาเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอกันนะคะ ซึ่ง ในรายวิชานี้วิชาอะไร วิชานาฏศิลป์เรียนกับครูบิว ใครจำครูได้บ้าง ใครจำครูไม่ได้นะ ครูตัดคะแนน เอาไม่ใช่ เราก็จะมาเรียน กันนะคะ ทำไมเราต้องเรียนออนไลน์ ก็เพราะว่า สถานการณ์ปัจจุบันน่ะโควิด -19 กลับมาอีกแล้ว เลยทำให้โรงเรียนของเราอ่ะปิดชั่วคราว ดังนั้นการเรียนการสอนก็เลยต้องเป็นแบบการเรียนออนไลน์นะคะ ในการเรียนของเราวันนี้เราก็จะต้องเรียนควบคู่ไปกับหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้นะ แต่ ครูไม่ได้สปอนเซอร์หนังสือเลยนะ มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยว เราจะมาเรียนกันนะคะ นักเรียนเปิดหน้า 106 เราจะมาเรียนควบคู่กันนะคะ กับการเรียนออนไลน์วันนี้ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องนาฏยศัพท์ หรือศัพท์ทางการละครที่ใช้ในการแสดง ลักษณะท่ารำไทยนะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้ต้องมีศัพท์เฉพาะทางด้านท่ารำเพื่อสื่อความหมายของท่ารำนั้นๆให้เป็นไปตามแนวทางเดียวกัน ศัพท์เฉพาะทางด้านนาฏศิลป์เราเรียกว่านาฏยศัพท์ ซึ่งเป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้ในการร่ายรำตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะ ในการเรียนรำไทยหรือนาฏศิลป์ไทย นั้น ผู้แสดงจะต้องรู้จักกับนาฏยศัพท์ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องนาฏยศัพท์เกี่ยวกับการใช้มือ ไหนใครรู้บ้างว่านาฏยศัพท์เกี่ยวกับการใช้มือมีอะไรบ้าง พิมพ์มา ครูบวกคะแนนเพิ่ม ให้คนละ1คะแนนเลย ถ้าเกิดใครพิมพ์มาหาครู โอเคไหม ให้คะแนนง่ายขนาดนี้ เกี่ยวกับการใช้มือนะคะ ก็จะมีการตั้งวง การตั้งวงก็คือ การตั้งมือขึ้นแบบนี้ แล้วก็หักหัวแม่มือ งอข้อไป หาฝ่ามือ เห็นไหม ไม่ต้องเกร็งแบบนี้นะลูก เกร็งแล้วมันเมื่อย ไม่ต้องเกร็งหักเข้าไป งอเข้าไป นิ้ว4นิ้วเรียงชิดติดกัน ไม่แบบนี้นะลูก เรียงชิดติดกัน แล้วก็ หักข้อมือขึ้น เห็นไหมว่าให้มันอ่อน หักข้อมือขึ้นไม่เอาแบบนี้นะลูก หักข้อมือด้วย เนี่ยเห็นไหมการตั้งมือ เสร็จแล้วเราก็จะมารู้ว่าการตั้งวง มีกี่ระดับ ระดับแรกก็คือการตั้งวงบน วงบนอยู่ระดับไหน การตั้งวงบนจะอยู่ระดับหางคิ้ว นี่คือการตั้งวงบน ส่วนตั้งวงกลางล่ะ ตั้งวงกลางเราก็จะลดระดับลงมาอยู่ที่ไหล่ ตั้งวงกลางอยู่ในระดับไหล่นะคะ ส่วนต่อมาตั้งวงล่าง ตั้งวงล่างเราก็จะลดลงมาอีกอยู่ระดับ หัวเข็มขัด หรือ ทางนาฏศิลป์เราจะเรียกว่าระดับชายพก นี่คือการตั้งวง ตั้งวงมีทั้งหมด3ระดับนะคะ ก็คือตั้งวงบน ตั้งวงกลาง แล้วก็ ตั้งวงล่าง ต่อมาเป็นการจีบ การจีบนะคะก็จะใช้ หัวแม่มือ กับนิ้วชี้ จะหลดกันที่ข้อแรก เห็นไหมข้อแรก ข้อแรกของนิ้วชี้นะ จะหลดกัน แล้วนิ้วทั้ง3คลี่ออกเป็นรูปพัด นี่จีบ แต่การจีบเราจะต้องหักข้อมือเข้าหา ลำตัวเราด้วย เข้าหาตัวเราเห็นไหม นี่คือการจีบ ไม่เอานะลูก จีบแบบเนี้ย จีบแบบนี้คือ จีบไม่ติด ไม่เอาไม่เอา เราต้องจีบติด เราเป็นผู้หญิงจีบติด นี่จีบติด เราต้องจีบแบบนี้ การจีบก็จะมี จีบหงาย จีบหงายก็คือหงายท้องแขนขึ้น นะคะ ส่วนจีบคว่ำพลิกลง เห็นไหมว่าท้องแขนเราก็จะพลิกลงไปด้วย ต่อมาจีบปกหน้า จีบปกหน้า เห็นไหมว่า จะอยู่ระดับหน้า นี่คือจีบปกหน้า จีบปกข้าง กางแขนออก ก็จะอยู่ในระดับข้างนะคะ ต่อมาจีบส่งหลัง จีบส่งหลัง เห็นไหมว่าส่งไปสุดเลย ครูไม่ได้มาจีบอย่างนี้นะ ส่งหลังแขนตึง นี่คือการจีบส่งหลังนะคะ ไม่เอาจีบแบบนี้นะ ไม่เป็นเป็ด ไม่เอา จีบส่งหลัง นี่ก็คือนาฏยศัพท์เกี่ยวกับการใช้มือ นะคะ แล้วก็มีการส่ายมือ เห็นไหม การส่ายมือคือ แขนหนึ่งตึง หงายขึ้น อีกแขนหนึ่งตึง พลิกลง และพลิกขึ้น พลิกลงสลับกัน นี่คือการส่ายมือ นาฏยศัพท์เกี่ยวกับการใช้มือก็จบลงแล้ว ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำก็คือ นาฏยศัพท์เกี่ยวกับการใช้มือเราต้องสอบเก็บคะแนน การสอบเก็บคะแนนของครูคือให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วพูดชื่อท่านาฏยศัพท์นั้นๆ ส่งครูผ่านกลุ่ม ไลน์ที่เราตั้งกันไว้ ท่าที่สอบก็จะมี ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง จีบหงาย จีบคว่ำ จีบปกหน้า แล้วก็ จีบทรงหลัง ทั้งหมด7ท่า 7ท่านะ อย่าลืมถ่ายแล้วส่งมาให้ครูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ นาฏยศัพท์เกี่ยวกับการใช้มือก็ จบลงแล้วนะคะ อย่าลืมทำการบ้านและส่งมาให้ครูนะคะ คะแนนรอนักเรียนอยู่นะ บ๊ายบาย